ยินดีต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะ วันนี้ร้อนเหมือนเดิมค่ะ ยังอยู่ที่หน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ พามาชมดอกแพงพวยกระถาง สีสดๆตัดกับความเขียวบวกกับอากาศร้อนๆนะคะ แต่เราก็มีนิยายมาให้ลุ้นเช่นเคย ซึ่งก็คือตอนที่สองของเรื่องเธอกับฉันนิรันดรนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ เธอกับฉันนิรันดร เรื่องโดยพรชนก ผมขอร้องละ หัดให้เวลาผมอีกสักสองสามเดือนก่อนได้ไหม ผมจะรีบหาเงินมาจ่ายให้ ดนยกมือไหว้อีกฝ่ายปลกปลก หลังจากที่เจ้าของที่ดินอย่างเสี่ยชัด ผู้ทรงอิทธิพลในจังหวัดนี้ ตามมาบุกถึงไร่ของครอบครัวสอนเจริญ พร้อมลูกน้องอีกนับสิบคน เพื่อทวงถามถึงเงินค่าที่ดิน เนื่องจากโดนนั้นซื้อที่ดินผืนนี้ ในราคาที่งบของตัวเองไม่ถึง เสี่ยชัดจึงให้จ่ายเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน ส่วนที่เหลือแบ่งชำระทุกๆสิ้นเดือน ซึ่งดอกเบี้ยก็แพงหูฉี่ ทำให้ระยะหลังๆมานี้หนี้สินพอกพูนจนโดนจ่ายไม่ไหว ที่ดินที่ซื้อมาก็มีหน้าดินที่แห้งแล้งมาก ทำให้ปลูกพืชผลไม่ค่อยงอกงาม ได้ผลผลิตค่อนข้างน้อย ขายได้ราคาไม่ดี เป็นผลให้เขาค้างชำระหนี้อยู่เป็นจำนวนมาก ฉันรอพี่โดนจ่ายมาหลายเดือนแล้วนะ คิดจะให้ฉันรอไปอีกนานแค่ไหน เสี่ยชัดพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แต่ใบหน้าของเขาหายิ้มแย้มไม่ ถ้าภายในสามวันนี้พี่ดลไม่มีจ่ายให้ฉัน ฉันคงต้องยึด สามวัน เวลาแค่นั้นผมหาไม่ทันหรอกครับเสี่ย ดลแทบจะเป็นลมเมื่อได้ยินระยะเวลาที่เสี่ยชัดบอก พ่อจ๊ะ นี่ ออกไปให้ห่างจากพ่อฉันเดี๋ยวนี้นะ กิ่งที่เพิ่งจะขับรถออกมาจากในสวน เธอเห็นพ่อของตนนั่งยกมือไหว้เสี่ยชัดอยู่ที่หน้าบ้านหลังโทรมของครอบครัว จึงรีบวิ่งเข้าไปประคองพ่อให้ลุกขึ้นด้วยความเป็นห่วง โอ๊ย เสียงดังอะไรกันนักกันหนา กูนอนไม่หลับแล้ว อีกิ่ง ต่อมาก็เป็นแก้วที่เพิ่งจะเดินออกมาจากบ้านด้วยท่าทางหงุดหงิด เธอนอนหลับเป็นตายจนถึงตอนนี้ เนื่องจากเมื่อคืนเพิ่งไปกินเหล้ากับเพื่อนมา ยิ่งมาได้ยินเสียงคนโหวกเวกโวยวายอยู่หน้าบ้าน มันก็ยิ่งทำให้เธอปวดหัวตุบๆ จากอาการเมาค้าง เสี่ยมาเก็บค่าที่จ้ะน้องแก้ว เสี่ยชัดเลือกหันไปตอบแก้ว ลูกสาวคนสวยของดน ซึ่งเขาหมายตาหญิงสาวเอาไว้นานแล้ว งั้นก็ช่วยเบาๆหน่อยสิ ฉันปวดหัวจนนอนไม่ได้แล้วเนี่ย แก้วในชุดเสื้อกล้ามรัดรูป กางเกงขาสั้น ยืนกอดอกเอ่ยด้วยความหงุดหงิด นางแก้ว เข้าบ้านไปก่อน พ่อคุยกับเสี่ยเขาอยู่ ดนออกปากไล่ลูกสาว เพราะรู้ว่าเสี่ยชัดกำลังคิดอะไรอยู่ ทำไมล่ะจ๊ะพี่ดน น้องแก้วออกจะสวยขนาดนี้ ให้ยืนอยู่เป็นอาหารตาฉันนานๆหน่อยสิ เพื่อบางทีฉันอาจจะใจดี ยอมเลื่อนหนี้ให้สักเดือนสองเดือนก็ได้นะ เสี่ยชัดเอ่ยพร้อมรอยยิ้มกริ่ม หรือถ้าพี่ยอมยกน้องแก้วให้ฉัน หนี้สินทั้งหมดฉันจะยกให้พี่เลยก็ได้ ถือซะว่าเป็นค่าสินสอด เสี่ยชัดเริ่มต่อรองทีเล่นทีจริง มาไม่ได้เด็ดขาด ผมจะหามาจ่ายให้ นะเสี่ยนะ ผมขอร้อง อย่ายุ่งกับลูกสาวผมเลย ดนพยายามอ้อนวอน เขารู้ดีว่าเสี่ยชัดนั้นเป็นเฒ่าหัวงู และเจ้าชู้ขนาดไหน อีกทั้งยังอายุมากกว่าลูกสาวของเขาหลายสิบปี เรียกได้ว่าอายุไม่ห่างจากเขาสักเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำ ฉันก็ไม่เอาหรอกจ้ะ เชิญเสี่ยไปหาที่อื่นเถอะ นี่พ่อไม่ใช่หนี้ฉันสักหน่อย ใครจะยอมเอาตัวเข้าแลกกันล่ะ แก้วเอ่ยด้วยสีหน้ารังเกียจ อ้อ หรือถ้าเสี่ยสนใจฉันมากแล้วก็ ไม่ลองเอานางกิ่งไปแทนล่ะ นางนั่นน่ะ ถึงมันจะทึนทึกไปสักหน่อย แต่รับรองว่ามันยังสดยังซิงนะเสี่ย น้ำเสียงของแก้วออกไปทางเย้ยหยัน นางแก้ว เข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้ เองด้วยกิ่ง พ่อจัดการตรงนี้เองได้ ดนดันหลังบุตรสาวของตน ให้เข้าประตูบ้านไป แต่กิ่งก็ส่ายหน้าไม่ยอม เธอเป็นห่วงผู้เป็นบิดามาก มากซะจนไม่อยากทิ้งให้อยู่กับคนอันตรายพวกนี้ หากมันทำร้ายพ่อของเธอขึ้นมาจะทำยังไง ฮะ ห่วงกันดีจริงๆ แก้วกล่าว ก่อนที่จะสะบัดก้นเดินเข้าบ้านไป ฝ่ายของเสี่ยชัด ก็ลองมองพิจารณาลูกสาวฝาแฝดคนเล็กของดนดูดีๆ ก่อนจะพบว่าหน้าตาก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากแก้วเลย แต่เสียอย่างเดียวดูซอมซ่อไปหน่อย เฮ้ย ไม่ต้องห่วงไปหรอกจ้ะ นางนั่นน่ะฉันไม่เอาหรอก แม่บ้านที่บ้านฉันน่ะยังดูดีกว่านี้อีก เสี่ยชัดว่า ตามนั้นเลยจ้ะพี่ดน วันนี้ฉันจะกลับไปก่อน แต่ถ้าอีกสามวันพี่ไม่มีใจ ฉันจะมายึดโฉนดที่ดิน หรือว่าถ้าเปลี่ยนใจอยากจะยกน้องแก้วให้ฉันเมื่อไหร่ ก็ติดต่อมาได้เสมอนะ หลังจากที่กล่าวจบ เสี่ยชัดและลูกน้องก็ขึ้นรถกลับไปทันที ทิ้งให้ดนได้แต่นั่งกุมขมับด้วยความเครียด เงินตั้งหลายแสน เขาจะหาจากไหนมาจ่ายตอนนี้กัน พ่อจ๊ะ เอาเงินเก็บของกิ่งไปก่อนไหม ถึงมันจะไม่เยอะ แต่ก็มีหลายหมื่นอยู่นะพ่อ กิ่งเอ่ย เอ็งเก็บหอมรอมริบมาตั้งนาน จะเอามาใช้หนี้ให้พ่อได้ยังไง แล้วก็อย่าลืมเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจากนางแก้วมันด้วยล่ะ ไม่งั้นน่ะ เงินเอ็งคงไม่เหลือแน่ ดนเตือนลูกสาวคนเล็กด้วยความหวังดี เพราะรู้ว่านิสัยฝาแฝดคนโตเป็นยังไง แต่ว่า ไม่เป็นไร พ่อจะลองติดต่อหาคนรู้จักดู เผื่อว่ามีใครช่วยได้บ้าง สองพ่อลูกคุยกัน โดยที่ไม่รู้เลยว่า แก้วแอบฟังอยู่ข้างหน้าต่างของบ้าน เธอยกยิ้มอย่างคนมีแผนร้ายในหัว ก่อนที่จะเริ่มคิดว่าจะทำยังไง จะให้ได้เงินส่วนนั้นของกิ่งมาเป็นของตน หนออีนางนี่ ซุกเงินไว้ไม่ให้กูรู้ตั้งหลายหมื่น ฮึ กูจะเอาไปช้อปปิ้งให้หมดเลยคอยดู แก้วเอ่ย ใบหน้าที่เหมือนกิ่งราวกับแกะนั้น แต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางสีฉูดฉาด ซึ่งเมื่อคิดดูดีๆแล้ว ทั้งเสื้อผ้าของเธอเองก็เก่ามาก เครื่องสำอางหรือก็ใกล้จะหมด แก้วจะต้องเอาเงินนั้นมาให้ได้ เพื่อที่จะได้เอาไปจับจ่ายซื้อของอย่างที่ตนเองต้องการให้หนำใจไปเลย หลังจากที่โดนคิดทบทวนอย่างหนักแล้ว เขาก็ตัดสินใจหยิบสมุดจดเบอร์โทรเล่มเก่าออกมา ตัวเลขทั้งสิบถูกกดลงไปบนโทรศัพท์รุ่นปุ่มกด เพื่อโทรหาสหายรักในอดีต ที่โดนนั้นหนีหน้าไม่ติดต่อหาเขาเป็นระยะเวลามานานมากแล้ว ถึงแม้เขานั้นจะอับอายในเรื่องที่ตนเองล้มละลาย จนต้องเป็นหนี้ท่วมหัว แต่ในตอนนี้ระหว่างศักดิ์ศรี ปากท้อง และหน้าตาของเขานั้น ไม่สำคัญเท่าความเป็นอยู่ และความปลอดภัยของบุตรสาวทั้งสองเลยแม้แต่น้อย สวัสดีค่ะ บ้านกิจเลิศค่ะ แม่บ้านวัยกลางคนกรอกเสียงลงไปในโทรศัพท์ เนื่องจากเจ้าสัวสหชัยนั้นเปลี่ยนเบอร์ติดต่อแล้ว แต่กลัวว่าหากวันหนึ่งโดนติดต่อมาทางเบอร์เดิมแล้วจะโทรไม่ติด เขาจึงเลือกนำเบอร์นี้ไปทำเป็นเบอร์บ้านแทน สวัสดีครับ ผมขอสายเจ้าสัวสหชัยหน่อย บอกว่าโดนโทรหา ได้ค่ะ สักครู่นะคะ แม่บ้านคนนั้นตอบ ก่อนที่เธอจะเดินไปแจ้งเรื่องนี้กับเจ้าสัวสหชัยที่ห้องทำงาน ฮัลโหล ไอ้ดน แกจริงๆเหรอ เจ้าสัวสหชัยเอ่ยด้วยความดีใจและคนตกใจ เพราะเพื่อนรักของเขาไม่ติดต่อมาเป็นเวลาหลายปี เออ ข้าเอง หายไปไหนมาวะ ข้าติดต่อเองไม่ได้เลย ไปหาที่ไร่ก็ไม่เจอ รู้ไหมว่าข้าเป็นห่วงเองขนาดไหนไอ้ดน นึกว่าเป็นอะไรกันไปแล้ว ข้าขอโทษ ข้าล้มละลายเป็นหนี้ท่วมหัว ก็เลยอับอาย ไม่อยากให้เองรู้ ดนตอบ เองกลัวว่าข้าจะดูถูกเองหรือไงวะ ข้าต้องช่วยเพื่อนอยู่แล้ว ไอ้ดนเอ้ย เจ้าสัวสหชัยตัดพ้อ ข้ารู้ เพราะแบบนั้น ข้าเลยไม่อยากบอกเองไง เพราะข้าไม่อยากรบกวนเอง ดนตัดสินใจพูดความจริงออกไป อะไรทำให้เองคิดแบบนั้นวะ ลืมไปแล้วเหรอว่าเราเป็นเพื่อนกันน่ะ อย่างน้อยเวลาเองเดือดร้อนหรือว่าลำบาก เองก็ควรจะบอกข้าสักหน่อย เฮ้ย เชื่อเขาเลยจริงๆ ว่าแต่มีเรื่องอะไรล่ะเนี่ย ฟังแล้วน้ำเสียงเองดูเครียดๆนะ คราวนี้ห้ามปิดบังเพื่อนล่ะ มีอะไรก็พูดออกมาตรงๆเลย ข้าพร้อมช่วยเหลือเองเสมอ หลังจากเจ้าสัวสหชัยเอ่ยออกไป เพื่อนรักทั้งสองก็พูดคุยกันต่ออีกนาน ซึ่งส่วนมากจะเป็นเรื่องที่โดนบอกเล่าเรื่องราวให้เพื่อนรักได้รับรู้ ฮะ จริงเหรอวะ ทำไมเรื่องใหญ่โตแบบนี้เองไม่รีบบอกข้า แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ข้าจะไปหาเองพรุ่งนี้เลย เจ้าสัวที่ได้รับฟังเรื่องราวจากดนก็เป็นห่วงอย่างมาก อย่างน้อยก็ต้องรีบไปรับดนและลูกสาวทั้งสองคนมากรุงเทพก่อน ส่วนเรื่องหนี้สินเขาค่อยจัดการให้ทีหลัง ไม่เป็นไร ข้าไม่ได้อยากให้เองช่วยเหลือขนาดนั้นหรอก ข้าแค่จะมาถามเรื่องสัญญาที่เคยให้กันไว้ ว่าจะยกมาใช้ตอนนี้ได้ไหม ดนเอ่ยถามเพื่อน สัญญา เรื่องอะไรวะ เจ้าสัวสหชัยทำหน้างง ก็สัญญาที่ว่าถ้าลูกข้าโตจะให้แต่งงานกับเจ้าทีน่ะ ตอนนี้ลูกชาย ของเองตกแต่งใครไปหรือยังล่ะ ดนถามด้วยใจที่เต้นระรัว เขากลัวว่าหากทีมีครอบครัวไปแล้ว ทางเลือกสุดท้ายในการส่งลูกสาวไปให้พ้นจากเสี่ยชัดคงจะหายไปด้วย <laughs> อย่างโว้ย รู้ไหมว่าลูกข้าน่ะรอลูกสาวเองมาตั้งแต่อายุสิบห้า จนตอนนี้มันก็สามสิบห้าเข้าไปแล้ว มันยังตามสืบหาเรื่องของพวกเองอยู่เลย เจ้าสัวสหชัยตอบ เมื่อได้ยินแบบนั้นโดนจึงรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง เขาก็พอรู้อยู่หรอกว่าเด็กๆชอบพอกัน แต่ไม่คิดว่าจะรักมั่นคง ขนาดเราบุตรสาวของเขาได้เป็นสิบปีแบบนี้ และที่สำคัญ เขายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ ว่าคนที่ทีชอบเป็นใคร กิ่งหรือแก้ว แม้ว่าในใจจะภาวนาให้เป็นกิ่งก็เถอะ เพราะดนนั้นสงสารบุตรสาวฝาแฝดคนเล็กจับใจ เนื่องจากกิ่งลำบากมามาก หลังจากที่ทั้งคู่ตกลงอะไรเสร็จสรรพ ก็แยกย้ายกันไปบอกกล่าวเรื่องนี้กับบุตรสาวบุตรชายของตนเอง เพื่อให้ทั้งสองแฝดและทีได้เตรียมตัวเอาไว้ เพราะภายในวันสองวัน เจ้าสัวจะมาหาโดนที่ไร่ เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเขา ที พ่อมีเรื่องจะคุยกับแก เจ้าสัวสหชัยเอ่ยเรียกบุตรชายทันทีที่เห็นว่าอีกฝ่ายเดินเข้ามาในบ้าน มีอะไรครับพ่อ เรื่องงานเหรอ ชายหนุ่มถามกลับ เปล่าหรอก พอดีไอ้โดนมันติดต่อพ่อมาแล้วนะ ครับ ลุงโดนเหรอครับ และแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง ทีรัวคำถามกลับทันทีที่ได้ยินชื่ออันแสนคุ้นเคย มันกลับมาทวงสัญญาเรื่องมั่นหมายที่พ่อเคยให้ไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนน่ะ ว่าถ้าลูกสาวของมันโตพอที่จะแต่งงานเมื่อไหร่แล้วแกยังไม่มีครอบครัว ก็จะให้แกกับลูกของไอ้เจ้าโดนมันแต่งงานกัน ช่วงนั้นแกเพิ่งจะห้าขวบเองมั้ง เจ้าสัวอธิบาย มั่น กับกิ่งใช่ไหมครับพ่อ ทีดีใจเป็นอย่างมากเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ทั้งจะได้เจอคนที่หายหน้าไปหลายปี และยังได้มั่นหมายกันอีก พ่อยังไม่ได้บอกมันไปหรอกว่าเองจะเลือกใคร ถึงจะคิดไว้แล้วว่าเป็นหนูกิ่งก็ตาม แต่ยังไงเอาไว้ก่อน ไปเจอกันก่อนดีกว่า เผื่อเองจะเปลี่ยนใจ ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ผูกอู่ตามใจผู้นอน คำนี้เขายังจำได้เสมอ และนำมาใช้กับลูกชายของเขา ไม่มีทางหรอกครับ ต้องกิ่งเท่านั้น ถ้าไม่มีกิ่ง ป่านนี้ผมคงไม่มีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ ทียืนกราน ไม่ว่ายังไงก็ต้องเป็นเธอคนเดียว คนที่ช่วยเขาจากการจมน้ำเมื่อสิบปีก่อน พ่อก็ไม่รู้ใจเองขนาดนั้นหรอก เอาเป็นว่าไปเจอน้องก่อนเถอะ แล้วจะเอายังไงต่อก็ค่อยว่ากัน เจ้าสัวสหชัยเอ่ย ก่อนจะตบบ่าบุตรชายปูปุ ครับพ่อ แบบนั้นก็ได้ แล้วเราจะไปวันไหนครับ ที่ถามด้วยความตื่นเต้น หัวใจที่เคยห่อเหี่ยวของเขา มันกลับมากระชุ่มกระชวย เมื่อนึกถึงใบหน้าน่ารักของเด็กสาว ที่ไม่ได้เจอกันมาสิบปี ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ อีกสองวัน แกรีบเตรียมตัวแล้วเคลียร์งานไว้ได้เลย กิ่ง แก้ว พ่อมีเรื่องจะบอกพวกเอง ดนเอ่ยกับบุตรสาวทั้งสองคนของตนเอง อะไรเหรอจ๊ะพ่อ กิ่งที่กำลังนั่งเด็ดชะอมอยู่ วางมือจากงานตรงหน้า แล้วหันมาตั้งใจฟังพ่อของตน ส่วนแก้วนั้น นั่งเงียบ ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น มัวแต่เล่นโทรศัพท์ในมือ เพื่อตอบข้อความของบรรดาผู้ชายในสต็อกของตนเอง แก้ว พ่อเรียกอยู่นะ กิ่งปรามพี่สาวฝาแฝดของตน แต่เธอก็หาได้สนใจไม่ ช่างมันเถอะ พ่อจะพูดแค่ครั้งเดียว เพราะยังไงเจ้าทีคงไม่เอามันทำเมียอยู่แล้ว โดนสายน่านไม่ความไม่เอาไหนของลูกสาวตนเอง ฮะ ที ที่ไหนอะพ่อ แก้วทำท่าตื่นตกใจ เมื่อได้ยินชื่อที่พ่อเอ่ย พอได้ยินชื่อผู้ชายแล้วสนใจขึ้นมาเลยหรือไง นางเด็กคนนี้นี่ โดนยิ่งหนักใจเข้าไปใหญ่ เมื่อเห็นว่าแก้วนั้นหูผึ่งแต่กับเรื่องผู้ชาย เออน่ะ ที่ไหน ใช่ลูกชายเจ้าสัวหัวล้านคนนั้นหรือเปล่า แฝดผู้พี่เริ่มคาดคั้น แก้ว อย่าไปพูดถึงลุงชัยเขาแบบนั้น น่าเกลียด หัดมีมารยาทซะบ้างสิ โดนเอ็ดลูกสาวเสียงเขียว ปากเองนี่นะนางแก้ว โดนส่ายหัว ใช่ คนนั้นแหละ เพื่อนพ่อก็มีอยู่แค่ไม่กี่คน เอ็งจะถามย้ำอะไรนักหนาอีลูกคนนี้นี่ ยังไม่วายที่ผู้เป็นพ่อยังบ่นอยู่ เขาทำไมเหรอจ๊ะพ่อ กิ่งถาม หัวใจดวงน้อยเต้นไม่เป็นสัม เมื่อได้ยิน ชื่อของคนที่ตนแอบชอบมานานหลายปี จากเรื่องเมื่อวาน พ่อก็เลยตัดสินใจโทรไปหาไอ้ชัยมา เพื่อทวงสัญญากับมัน โดนเริ่มเล่าให้ลูกสาวฟัง สัญญา สัญญาอะไรอะพ่อ แก้วได้แต่ขมวดคิ้ว สัญญาที่มันเคยให้ไว้กับพ่อ ว่าถ้าพ่อมีลูกสาวและลูกสาวโตพอแล้ว จะยกให้เจ้าทีมัน แต่ตอนนี้พ่อมีลูกสาวสองคน คือกิ่งกับเองนางแก้ว เดี๋ยวอีกวันสองวัน ไอ้ชัยกับเจ้าทีมันจะมารับตัวหนึ่งในพวกเองไป เพื่อมั่นหมายอย่างเป็นทางการ แล้วก็หาฤกษ์แต่งงานให้ อ้ายตายแล้วพิธีเขาต้องมารับฉันแน่ๆเลยอะพ่อ แก้วได้แต่วีดไว้ หล่อนดีดดิ้นไปมาด้วยความเขินอายและดีใจ ในที่สุด ชีวิตที่เธอใฝ่ฝันก็กำลังจะมาถึง ชีวิตหรูหรากับสามีหล่อรวยที่กำลังจะมารับตัวเธอไปแต่งงาน เมื่อคิดได้ดังนั้น แก้วก็ไม่รอช้า รีบลุกขึ้นยืน แล้วผลักกิ่งให้พ้นทาง เพื่อไปเตรียมตัวรอว่าที่เจ้าบ่าวที่ตนเองอุปโลกไปเอง หลบไปสิอีกิ่ง นั่งเกะกะอยู่ได้ กูจะไปขัดสีฉวีวรรณรอพิธี แก้วว่าด้วยความมั่นใจ ว่าคนที่ทีจะเลือกต้องเป็นเธอแน่นอน เจ้าตัวเขายังไม่ได้เลือกเลย เองอย่าเพิ่งตื่นเต้นไป ข้าว่าเจ้าทีคงไม่รับเองไปหรอก โดนคานลูกสาวคนโต พูดอะไรของพ่อน่ะ แน่นอนว่าต้องเป็นฉันอยู่แล้วสิ จะเป็นอีกิ่งไม้แห้งเหี่ยวนี้ได้ยังไงกัน พูดแล้วก็อยากจะขำให้ฟันร่วง สภาพอย่างกับขอทาน ใครที่ไหนเขาจะมาสนใจอีนางกิ่งมันละพ่อ ฝันไปเถอะมึง แก้วว่าก่อนที่จะเอานิ้วชี้จิ้มหน้าผากของกิ่ง แล้วผลักแรงๆ จนผู้เป็นแฝดน้องเกือบหงายหลัง ฉันเจ็บนะแก้ว เอ๊ะ ก็ทำให้เจ็บไง อีนี่นี่ มึงจะได้หัดเจียมตัวเจียมกะลาหัวไว้บ้าง อย่าทำตัวเป็นหมามองเครื่องบิน สะเอะ แก้วว่า พลางเดินสะบัดก้นหายเข้าไปในห้องน้ำ เพื่ออาบน้ำขัดตัว กิ่งได้แต่ถอนหายใจแล้วมองตามหลังแฝดพี่ที่เดินออกไป เอาหน้านางกิ่ง ไม่เป็นไรหรอกลูก ถ้าเจ้าทีไม่เลือกเอง พ่อสัญญาว่าจะไม่ให้เองต้องเหนื่อยอีกแล้ว ถึงแม้ว่าพ่อจะมั่นใจมาก ว่าเขาเลือกเองแน่ๆอยู่แล้วก็ตาม โดนปลอบใจบุตรสาวคนเล็ก ไม่เป็นไรหรอกจ้าพ่อ กิ่งอยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว กิ่งรู้สถานะตัวเองดี อีกอย่าง กิ่งก็ไม่อยากทิ้งพ่อให้ลำบากคนเดียวด้วย กิ่งเอ่ยตอบบิดาของตนเอง ก่อนจะขยับเข้าไปหาบุพการีผู้มีพระคุณของเธอ แล้วสวมกอดเบาๆ กิ่งรักพ่อนะจ๊ะ กิ่งไม่อยากให้พ่อคิดว่าจะทำให้กิ่งสบาย กิ่งต่างหากที่ต้องทำให้พ่อสบาย เพราะพ่อเลี้ยงกิ่งมามากแล้ว พ่อลำบากเพราะกิ่งมามากแล้วนะจ๊ะ หญิงสาวเอ่ยทำเอาโดนถึงกับน้ำตาคลอ นี่แหละ ลูกสาวที่เขาภูมิใจ เพราะแบบนี้ดนถึงได้อยากให้กิ่งสบาย เพราะลูกสาวคนนี้ของเขาต้องเผชิญกับความลำบากมามาก ไม่เหมือนแก้ว ที่ตั้งแต่เกิดมา แม้แต่เท้าเปล่า ยังไม่เคยต้องสัมผัสพื้นดินเลยด้วยซ้ำ พ่อก็รักเองนางกิ่ง ชีวิตพ่อเองกับนางแก้วสำคัญที่สุด ถึงแม้นางแก้วมันจะนิสัยเสียไปบ้าง แต่พ่อก็รักพวกเองทั้งคู่ แล้วพ่อก็อยากให้ลูกของพ่อสบาย มือสากลูบที่กลุ่มผมนุ่มของลูกสาวเบาๆด้วยความรัก ตัดมาที่แก้ว เธออาบน้ำขัดตัวอยู่ในห้องน้ำ ก่อนจะพบว่าเกลือสปาขัดผิวของเธอนั้นหมดซะแล้ว ทำเอาร่างบางถึงกับอารมณ์เสีย โอ๊ย ไอ้นู่นก็หมด ไอ้นี่ก็หมด หมดแม่งทุกอย่าง ไอ้ชีวิตเฮงซวยเนี่ย คอยดูเถอะ ถ้ากูได้แต่งงานกับพิธีเมื่อไหร่นะ จะไม่หันหลังกลับมามองบ้านเสงเครงนี้อีกเลย แก้วสบถออกมาอย่างเดือดดาล แต่เอ๊ะ ในเมื่อของใช้กูหมด เงินก็ไม่มี แต่เงินอีกิ่งยังเหลือนี่นา <laughs> ถ้างั้นก็เอาเงินอีกิ่งไปสิ โอ๊ย ตายแล้ว กูนี่ฉลาดจริงๆเลย แก้วได้แต่หัวเราะคิกคักอยู่คนเดียว เมื่อเธอนึกแผนขึ้นมาได้ เพราะล่าสุด เธอลองไปค้นใต้หมอนของแฝดผู้น้องดู แล้วก็พบกับสมุดบัญชีธนาคารของกิ่ง พร้อมทั้งบัตรประชาชน ในเมื่อ พวกเธอหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะ แถมยังเกิดวันเดียวปีเดียวกันอีก การที่จะตีเนียนไปเบิกเงินที่ธนาคารนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย แก้วรีบล้างตัวด้วยน้ำเปล่าและเช็ดตัวใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย เพราะอีกไม่นานทั้งกิ่งและพ่อของเธอก็จะเข้าสวนแล้ว แน่นอนว่าทางสะดวกแน่ หากจะขโมยสมุดบัญชีของกิ่งไป เธอได้แต่ยิ้มภูมิใจให้กับความคิดอันล้ำเลิศของตนเอง พลางวาดฝันเอาไว้แล้วว่าจะเอาเงินนั้นไปใช้อะไรบ้าง จะเรียกว่ามันเป็นสันดานของหญิงสาวไปแล้วก็ได้ เพราะวันๆเธอแทบจะไม่คิดเรื่องดีๆออกมาเลย ความคิดของเธอมันทั้งเห็นแก่ตัวและบิดเบี้ยวไปหมด ไม่เคยนึกถึงใจผู้อื่น และไม่คิดจะสนใจแม้แต่คนในครอบครัวซะด้วยซ้ำ จบตอนที่สองแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เรามาลุ้นกันต่อในคลิปหน้าค่ะ ว่าพิธีเนี่ยจะเลือกใครจะเลือกกิ่งหรือว่าจะเลือกแก้ว แล้วแก้วเนี่ยจะไปเบิกเงินจากบัญชีของกิ่งออกมาได้หรือเปล่า มาลุ้นกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ